ตัวอะไรวางไข่ในต้นทุเรียน ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจออาการอีกอาการหนึ่งนะครับของต้นทุเรียนนะ เป็นสาเหตุเนื่องมาจากแมลงหรือแมงชนิดหนึ่งนะมัน ฉีกลำต้นนะครับ แล้วก็เข้าไปวางไข่นะ แต่ผมยังไม่ทราบว่ามันเป็นแมลงชนิดไหนนะครับ แต่ผมได้ทำการสอบถาม ผู้รู้ไปแล้วนะครับ มีมีบางท่านให้คำแนะนำมาว่ามันเป็นแมลงใบไม้โศกนะครับ หรือว่าแมลงน้ำฝน แมลงง่วงนะครับประมาณนั้นนะ คือตัวเขาจะเหมือนตั๊กแตนนะครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่เลยนะครับ สีเขียว ตัวสองนิ้วอ่ะแล้วก็หางเขาเนี่ยตรงหางเขาเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆมีด มีดดาบนะครับแหลมๆนะเขาก็จะใช้หางอ่ะแทงลงไปแล้วก็วางไข่นะครับอ่ะมาดูแผลนะครับ แผลประมาณนี้นะ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ เห็นไหมแผลนะครับขาวๆนั่นอาจจะไม่ชัดนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ชมนะครับ นี่นะครับอ่าคือก่อนหน้านี้ผมเคยเจอแล้วหนึ่ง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 ที่นะครับ ก็คือมันเขาไปเจาะกิ่งของต้นใหญ่ผมนะ แล้วก็ก็วางไข่ลักษณะอย่างนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจว่ากิ่งมันแตกนะ เนื่องจากว่ากิ่งมันรับน้ำหนักใบไม่ได้แล้วกิ่งมันแตกนะครับ พอมาเจอต้นนี้นะครับ เป็นต้นที่สองเนี่ยผมก็เลยโอ้โหไม่น่าจะใช่แล้ว ผมก็เลยไปตัดกิ่งอันแรกอ่ะแล้วก็ไป เขี่ยดูนะครับ ปรากฏว่าเจอไข่ไข่แมลงนะไม่ มันไม่ไม่ใช่ตัวหนอนนะครับ เพราะว่าผมจากที่ผมแกะดูแล้วเนี่ย อ่ามันเป็นเขาเหมือนเขาลอกคราบทิ้งไว้นะครับ เป็นคราบสีขาวๆซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นตั๊กแตนอย่างที่พี่เขาว่านะครับ มันไม่ใช่ตัวด้วงหนวดยาวที่ เขาจะฟักตัวเป็นหนอนแล้วก็กินเปลือกไม้นะ อันนี้ไม่มีไม่กินนะครับ ไม่ได้กินเปลือกไม้นะครับอ่ะนี่นะเดี๋ยวผมจะแงะออกมานะ คือตอนนี้มันยังสรุปไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับว่ามันตัวเป็นตัวอะไรนะ เดี๋ยวผมจะเอามาทดลองเลี้ยงไว้ก่อนนะครับ โดยผมจะแงะเอาไข่มันออกมานะ แต่เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่ามันจะได้ไหมนะ จะค่อยๆแงะออกมานะครับ ค่อยแงะออกมา เพื่อที่เอาไข่มาลองดูแล้วก็ลองลองไปให้เขาฟักดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ยังไม่เห็นไข่มัน อ่านี่นะครับ ลักษณะคือเขาจะแทง เขาจะแทง เข้าไปเลยนะครับ ลึกนะลึกจากที่ผม เขี่ยต้น ต้นแรกดูอะลึกมากนะครับ แล้วเขาก็จะไปวางไข่นะ เดี๋ยวผมก็จะเก็บไว้นะครับ เก็บใส่ ลังไว้นะ ไม่ไม่เห็นไข่ เขี่ยออกมานะครับ ไม่เห็นไข่นะต้นอ่านี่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 เจอแล้วไข่เขานี่นี่นี่ นี่ครับ เจอแล้วครับลึกมากนะ ไข่เสียหรือยังเนี่ย นี่นะครับเดี๋ยวผมจะมีรูปขึ้นให้นะอันนี้มันเล็กมากนะเดี๋ยวผมจะ ทดลองเอาไปเลี้ยงดูนะครับ นะ ตอนแรกก็คิดว่า กิ่งมันแตกนะครับ พอไปพอไปดูใกล้ๆมันเป็นไข่เขานะครับนี่นี่ไข่เขานะอันนี้เริ่มมีแตกบ้างแล้วนะครับอ่า เดี๋ยวผมจะ ลองไปเพาะเลี้ยงดูนะ ให้เขาโตขึ้นมาดูนะครับว่ามันเป็นเป็นตัวอะไรนะเดี๋ยวผมขอแงะไข่ออกมาก่อน อ่านี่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 เยอะเลยนะครับเห็นไหมไข่เขาทั้งนั้นเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะบางเพราะว่า โทรศัพท์มันมันเล็กครับเดี๋ยวมันจะเห็นไม่ชัดนะ โหเพียบเลยครับ นี่ครับลึกนะเขาวางเข้าไปลึกเลยอ่ะโอ้โหต้นเกือบทะลุเลยอ่ะ ที่เขา สวนที่เขาวางไข่อ่ะ ลึกมากครับ ใส่ไว้ นี่นะครับดูสิครับ เขี่ยออกมายังมีอีกไหมเนาะ ดูสิครับทำให้ต้น แตกเลยนะครับ นี่นะยังมีไข่เขาอยู่นะนี่นี่นี่ เพียบเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะลองเอาไปเพาะเลี้ยงดูนะ ส่วนต้นนี้นะครับแตกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอายาทาแผลมาทาไว้นะ ก็คือจะใช้ตัวเมทาเล็กซิลนะครับ นี่ไข่เขาเนี่ย ไข่เขาเนี่ยแงะออกมาก่อนนะครับ มีอีกไหม เขาเจาะเกือบทะลุเลยนะครับ เจาะเกือบทะลุลำต้นเลยต้นเล็กๆด้วย เพิ่งปลูกด้วยต้นนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามผลอีกทีนึงครับว่าเขาจะตายไหมนะครับกำลังแตกยอดเลยนะครับต้นนี้ เสียดายนะครับ นี่ยังมีอยู่ นะครับขออนุญาตนะนี่ ก็ยังมีอยู่บ้างนะครับหลงเหลืออยู่บ้าง อ่า เดี๋ยวจะไปทำการทดลอง เลี้ยงดูเลยนะครับว่ามันเป็น ตัวอะไรกันแน่นะครับ จะได้ฟันธงไปแล้วเดี๋ยวผมจะ เอามาให้ชมนะครับ อืม ดูสิครับ แผล เกือบทะลุเลยนะต้นนี้ ต้นเล็กด้วยนะครับจากข้อมูลนะที่ผมหาข้อมูลมาไอตัว แมงน้ำฝนหรือแมงง่วงหรือไอตั๊กแตน ใบโศกเนี่ย ปกติแล้วเขาจะวางไข่ไว้ตามต้นไม้นะครับตามรากไม้อ่า รากที่เขามันมี อ่า รากไม้เนื้ออ่อนพวกนั้นนะครับพอดีต้นทุเรียนมันก็เป็นไม้เนื้ออ่อนเหมือนกันนะแล้วก็อาจจะ อาจจะ เขาอาจจะชอบนะครับเพราะว่า เราใส่ปุ๋ยเข้าไปต้นทุเรียนเขาอาจจะมีกลิ่นที่ล่อแมลงได้นะพวกนั้นนะครับ คิดว่านะสันนิษฐานนะครับเขาก็เลยมาเจาะเข้า ต้นทุเรียนนะครับ อ่านี่นะครับ อ่า แมลงง่วงนะครับหรือว่า แมงน้ำฝนนะครับ อ่ะคิดว่าหมดแล้วโอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาตัว เมทาเล็กซิลนะครับมาทาแผลไว้นะครับป้องกันเชื้อราเข้าทำลายซ้ำนะ แล้วก็จะ เฝ้าติดตามสังเกตอาการนะครับว่าเขาจะตายไหมโอ้โหแต่ว่าเกือบทะลุเลยนะครับเกือบทะลุเลยนี่ถ้าผมไม่ไม่ผูกไม่ไม่ค้ำยันไว้เนี่ยคิดว่าหักไปแล้วนะครับต้นนี้ นะครับเดี๋ยวถ้ามันตายก็คงจะ คงจะต้องตัดนะครับตัดให้เขาแตกออกใหม่ออกมานะตัดเพื่อเปลี่ยนยอดเขาเลยนะครับ ดูอาการไปก่อนนะครับโอเคนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบนะร้อยเปอร์เซ็นต์นะว่ามันเป็นตัวอะไรนะครับเดี๋ยวขอไปเพาะพันธุ์แล้วก็อ่าเพื่อ จะได้ชัดเจนนะครับก็ลองสำรวจแปลงของท่านดูนะใน เขตพื้นที่ของผมเจอแล้วนะครับเจอ อ่าอันนี้เป็นเป็นต้นที่สองนะครับที่ผมเจอนะต้นเลขอ่ะเขาเข้าที่กิ่งนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นต้นใหญ่แล้วนะครับกิ่งใหญ่แล้วนะครับเขาก็เข้าที่กิ่งใต้ล่างกิ่งนี้นะมาเจอต้นนี้ครับโอ้โห เล่นที่ยอดเลยนะครับ ถ้าไม่ถ้ามันไม่รอดก็ผมก็คงจะต้องตัดตรงนี้นะครับตัดตรงนี้เพื่อให้เขาแตก ให้เขาเอากิ่งนี้ทำยอดไปนะครับก็คือตัดนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเลี้ยงไปดูก่อนนะว่าเขาจะรอดไหมนะอ่าถ้าใบเหี่ยวทิ้งใบใบเริ่มไปไม่รอดผมก็จะตัดนี่เลยนะครับ อ่าก็ มันเป็นศัตรูตามธรรมชาตินะครับ เราก็ควบคุมไม่ได้นะก็ ต้องเข้าใจนะครับเราควบคุมได้ไม่ทั้งหมดนั่นเองนะครับก็อย่างในแปลงของผมขนาดผมใช้พวกยาฆ่าแมลง ในเชิงป้องกันไปแล้วนะครับแต่ก็ยังเจอปัญหาอยู่บ้างนะครับ โอเคนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ